สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้พบกับรถขุด U สิบเจ็ด ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด ตัน สิบหก แรงม้าของคูโบต้ากันอีกสักคลิปนะครับ คลิปนี้วันนี้ลูกค้าได้ มาขอนะครับ มาขอสาธิตหน้าร้าน จะลองยกเสาไฟ ที่บรรทุกมากับรถกระบะของลูกค้าเนี่ยนะครับ ลูกค้าเป็นผู้รับเหมา เดินไฟนะครับ เดินไฟเข้าสวน มีรถขุดเก่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าค่อนข้างใหญ่ บางทีในพื้นที่สวนเป็นพื้นที่จำกัดนะครับ อาจจะมีกิ่งไม้ต้นไม้ ก็เลย จะมาลองดูนะครับว่าเล็กๆอย่าง U สิบเจ็ด เนี่ยจะสามารถที่จะ ยกเสา
อ๋อไม่พอไม่ถือครับ
ท่อนนี้ได้ไหม
แล้วก็ใช้เตียว
ถ้ายกได้ลูกค้าก็มีความสนใจที่จะนำไปทดแทนคันเก่านะครับ ซึ่งก็ซ่อมบ่อยอยู่แล้ว ตรงบุ้งกีถ้า ยกเสาแบบนี้ ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนเป็นตะขอนะครับ เพื่อที่จะ ง่ายง่ายต่อการยกจะได้ไม่ ไม่ติดกับตัวบุ้งกีนะ เสาอาจจะเบียดกับบุ้งกีแล้วทำให้การตั้งฉากการตั้งเสาให้ตรงนะครับ มันจะลำบาก แต่ลูกค้าบอกว่าก็ขอแค่มันยกลอยได้ แล้วก็ฐาน ด้านล่างของเสาแตะพื้นได้ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นก็คงจะดัดแปลงที่หลังได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ก็เริ่มขยับแล้วนะครับ ขยับได้ เริ่มขึ้นได้นะครับ น่า ไม่น่ามีปัญหานะครับ อันนี้จริงๆก็ผมกับลูกค้าก็เพิ่งจะเห็นไปพร้อมกันนี่แหละครับ ได้นะครับแบบนี้ ลูกค้าบอก ผ่านอยู่แล้วครับแบบนี้ยกได้ เปลี่ยนเป็นตะขอติดบุ้งกีสักหน่อยหนึ่ง ทำงานได้ปกติ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน เพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ